หลวงตาคะ คำว่า บาปกรรมเนี่ยค่ะเวลาทำอะค่ะมันจะส่งผลของใครของมันหรือว่าเราบาปกรรมเนี่ยมันสามารถส่งต่อให้คนใกล้ตัวหรือใครก็ได้เนี่ยค่ะ
ส่งไม่ได้นะ แต่ทำให้คนใกล้ตัวเนี่ย มีอาการ มีอาการใช่ไหม เข้าใจไหม แทนกันไม่ได้หรอกแต่คนใกล้ตัวเรามีอาการ อย่างเขามีทุกข์ ถ้าเป็นญาติเราเราก็มีความรู้สึกเป็นทุกข์กับเขาด้วยไง แต่อาการที่ความทุกข์ที่เราเป็นกับเขาทุกข์มันไม่เหมือนกัน เกิดจากกรรมนั่นแหละ
คุณแม่ค่ะเป็นหลายโรคมากเลยนะคะแล้วก็เพราะว่าตอนตอนสมัยเด็กๆอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่ต้องฆ่าสัตว์เพื่อจะเอาไปทำอาหารให้กับคุณตาคุณยายกินเงี้ยค่ะหลวงตา แต่ตอนนี้ก็ให้คุณแม่แบบว่าให้หัดสวดมนต์แผ่เมตตามองภาพหลวงปู่เนี่ยค่ะ แล้วอยากจะถามว่าตัวของเราเองเนี่ยสามารถ ส่งบุญให้คุณแม่ได้ไหมคะ
ส่งให้เจ้ากรรมนายเวรของคุณแม่ได้นะฮะ สิ่งที่คุณแม่เขาทำ อย่างพวกปาณาติบาตอะไรเนี่ย เราก็นึกถึงหลวงปู่แล้วแผ่เขาได้นะ
คือแค่เรานึกถึงท่านแล้วก็ให้เจ้ากรรมนายเวรมา
ใช่ แผ่เจ้ากรรมนายเวรของแม่นะ
แล้วเวลาจะกินข้าวนี้ต้อง พูดออกเสียงไหมอะคะเวลาแผ่เนี่ยค่ะ
ไม่ต้องออกเสียงก็ได้ ถ้าคนเยอะๆไปออกเสียงไม่ได้หรอก เราอธิษฐานในใจไง